สวัสดีค่ะ OnlyMe Channel ค่ะ วันนี้ขออนุญาตพูดเป็นภาษาท้องถิ่นนะคะ สวัสดีค่ะ OnlyMe Channel ค่ะ วันนี้ เฮาจะมาทำกับข้าว หื้อฝรั่งนะคะ มาดูกันว่าเฮาจะทำอะหยัง หื้อฝรั่งกิน ก่อนเด้อ แป๊บหนึ่ง นี่จ้า วันนี้เฮาจะผัดกะเพรา ถั่ว อันนี้เขาเอิ้นถั่วเขียว บ่แม่นถั่วฝักยาวนะ เขาเอิ้นถั่วเขียว หรือว่าถั่วแขก อันนี้จะเป็นเห็ด แชมปิญอง ประมาณนั้น แล้วก็นี่ค่ะ กะเพรา เฮาเก็บมาหมดสวนเลย ปลูกเองค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูสวนเด้อ นี่ ในครก มีพริก 2 เม็ด แล้วก็กระเทียม เอาเผ็ดแบบจิ๊บๆ บ่ เผ็ดเด็กน้อย <laughs> มา ตำกระเทียมก่อน ตำพริกก่อน เขาบ่กินเนื้อสัตว์ก็เลยผัดเป็นผักเอา แต่ก็อย่าแอบใส่ น้ำมันหอยอยู่ บ่ มันบ่เป็นติ่นเนาะ เขาบ่ฮู้ดอก ที่ว่า เขาบ่กินเนื้อสัตว์ แต่ว่าเฮาจะใส่ น้ำมันหอย บ่บาปดอกเนาะ เพราะว่าเขากินเพื่อสุขภาพเฉยๆ บ่ได้กินแบบว่า กินเจอะหยังแบบนั้น บ่ได้เคร่งครัดแบบนั้นบ่ เฮาก็แอบใส่เอา เพื่อ เพิ่มรสชาติ คนกินอยู่ข้างหลังพุ้น เฮาใส่กระทะอันนี้ผัด เปิดไฟก่อน อันนี้เป็นน้ำมัน น้ำมันพืช เป็นน้ำมัน มะกอกกับอะหยังก็บ่จักอะหยัง แคโนล่าออยล์ <coughs> พอดีเป็นหวัดเสียงก็เลยไปๆ มาๆ เอาพริกกับกระเทียมใส่ก่อน ผัดให้มันหอมก่อน นี่ค่ะ ง่ายๆ เนาะ ย้ายอันนี้ก่อน เกะกะ เครื่องปรุงรสเฮาก็จะมีอี้ละ เป๋น เขาเอิ้น seasoning sauce เป๋นซอสปรุงรสเนาะ แล้วก็เฮาจะใส่ชูรส อันนี้ขาดบ่ได้ เฮามักชูรส แล้วก็นี่เป๋นน้ำมันหอยโข่งอี้เต๊อะ เขาว่าอั้นนะ น้ำมันฮ้อนแล้ว ก็จะใส่ถั่วกับเห็ดลงไป อันนี้ผัดนักๆ เลย ทำกับข้าวทีนึ่งก็กิ๋นหลายวันเลย ใส่น้ำมันหอยโข่งลงไป รสชาติ ชูรส เฮาชอบทำกับข้าวง่ายๆ ตี้มันทำแบบไวๆ บ่ต้องใช้เวลาเมิน นี่ ใส่ไปเลย รสเขาจะกลมกล่อมนะ อันเนี้ย ผัดเคียงก็จามกั๋นทั้งบ้านละ วันธรรมดาก็ทำงาน ก็บ่ค่อยได้ทำกับข้าว วันหยุดก็ทำกับข้าวตุนไว้ในตู้เย็น ทำทีนึ่งก็เนาะ เกิ่งวัน เตรียมผัก เด็ดผัก ส่วนมากเวลาจะทำกับข้าวจะเตรียมเครื่องหื้อพร้อมก่อน แล้วค่อยลงมือทำ มันจะง่ายบ่ แล้วก็มาปรุงทีเดียวเลย หอมฉุยเลย กะเพราเพ่หายากนะ แพงก็แพง ในห้างฝรั่ง ในซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่บ่มีขาย จะหาได้ก็ร้านของขายของเอเชีย แต่ว่าก็เมินๆ ทีนึ่งจะมี พอดีเฮาทำสวน หน้าแล้งบ่ บ่เอิ้นว่าหน้าแล้งดอก หน้าฮ้อนบ้านเฮา หน้าฮ้อนบ้านเขาอี้เต๊อะเนาะ ก็ปลูกผักกิ๋นได้ ปลูกไว้รอบบ้านเลย มีพริกก็มี มีกะเพรา มีใบโหระพา มีใบคำข่อ อะหยังเด เบิดจะพาไปดูเด้อว่ามีหยังเด ไว้หลายอย่าง ผัดให้มันสุกก่อน ซิมสักหน้อยหนึ่ง จักรสชาติเป็นจั่งใด ลำก่อ ลำอยู่ ลำ แต่วันนี้เผ็ด จักจะกิ๋นได้ก่อ 2 เม็ดแล้วก็ 2 เม็ดแท้ๆ นะ แต่บึดก็จะเผ็ดใบกะเพราใหม่ แต่ว่าเนี่ยเฮาทำกระทะบักใหญ่บ่ เวลาทำกับข้าวอะ ทำกับข้าวบ้านเฮาอะ บอกหื้อกิ๋นกับข้าวเด้อ ทุกครั้งนะ เพราะว่ารสมันจัดบ่ บางทีก็เค็ม บางทีก็เผ็ด อะหยังเงี้ย มันเหมาะไว้กิ๋นกับข้าว กิ๋นกับข้าวอี้เต๊อะ แต่แกตักข้าวอยู่น้อยเดียว แล้วก็กิ๋นกับขนาดนัก นี่เป๋นซี่ละ ฝรั่งกิ๋นกับข้าวไทยยังบ่ถูกเลย ตักนี่นะ เขาจะตักกับข้าวก่อน ไว้นักๆ สัก 3/4 ได้บ่ กับข้าวนะ แล้วก็ตักข้าวน้อยนึ่งเอามาโปะหน้ากับ ซั้น ฝรั่งอาจจะกิ๋นซั้น นี่ใก้จะได้แล้ว ลำ ลำ ลำจังซะใดเนี่ย ขนาดบ่มีเนื้อนะ นะ เฮาจะใส่กะเพราเลย เอามาสวนนึ่งเลย สวนนึ่งแท้ๆ เพราะว่าเก็บทุกต้นเลย อย่าหื้อใบมันโป่งใหม่ ยิ่งเก็บมันก็ยิ่งโป่งบ่ ใบกะเพราอะ ถ้าเฮาบ่เก็บมันจะเป๋นดอกแล้วมันก็จะแห้งต๋าย แต่ว่าก็เบิดก็หน้าหนาวแล้วเนาะ มันก็ ที่มันมีหิมะ มันก็ ถ้าไว้นอกบ้านมันก็ต๋ายหมดละ แต่ก็เฮาก็ลวกไปแล้วนะ ลวกแล้วก็เอานอกน้ำเย็น แล้วก็ปั้นๆ เป๋นก้อนเป๋นก้อน เอาไว้ทำกับข้าวหน้าหนาว เอาใส่ช่องฟรีซไว้ มันก็หอมอยู่ แต่ว่ามันก็บ่เหมือนกะเพราสดดอก ก็ดีกว่าเฮาบ่มีบ่ อู้ น่ากินแท้ นี่เสร็จละ ได้ละกับข้าวหนึ่งอย่าง ค่ะ เพื่อเฮาจะทำแกงเป๊อะ ได้ละหนึ่งอย่าง เจ้า เอามาดูใกล้ๆ หอมฟุ้งเลย จ้า คลิปนี้ผัดกะเพราหอมคุ้งทั้งบ้านเลย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า แล้วเฮาเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ อู้ก็อู้ผิด แล้วเฮาเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ่ ค่ะ สวัสดีค่ะ